สวัสดีค่ะ ช่อง KonLukNang SerieshuajaiJean คลิปนี้ จะพาทุกคนมาพบกับนางเอกสาวจีนรุ่นหลังปี 90 กันนะคะ กับเหล่านักแสดงสาวๆชาวจีน ซึ่งแต่ละคนก็ล้วนมีความสวยและความสามารถ ผลงานมากมายที่ทุกคนรู้จักคุ้นตากับพวกเธอเป็นอย่างดี จนมัดใจแฟนๆชาวไทยกันไปไม่น้อยเลยทีเดียว มาดูกันค่ะว่าสาวสวยซุปตาคนไหนบ้าง ที่เกิดในช่วงยุคหลัง 90 ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ขอเริ่มที่สาวสวยคนนี้ยวนปิงเหยียนยวนปิงเหยียนเธอเกิดในวันที่ 17 มกราคมปี 1992 เข้าวงการมาตั้งแต่ปี 2012 โดยเป็นนักแสดงสมทบจากเรื่องยิปมันเวอร์ชันซีรีส์ในปี 2013 นะคะ และเธอยังได้ร่วมแสดงในซิทคอมสุดฮิต อย่างเรื่อง Apartment 4 ที่ออกฉายทางช่องอันฮุยตงฟางทีวี นอกจากนี้เธอยังได้แสดงเป็นตัวประกอบในซีรีส์อีกหลายๆเรื่อง ส่วนใหญ่จะเป็นแนวย้อนยุคค่ะ และผลงานที่ทำให้เธอเป็นที่รู้จักในวงกว้างคือ ซีรีส์แอคชั่นประจนภัย ในชุดบันทึกจอมโจรแห่งสุสานอย่างเรื่องก้าวสกุลในปี 2016 ในบทหยาถู ภรรยาผู้อาภัพของโอเย่หง ที่แสดงโดยพระเอกจางอี้ซิน และอีกบทที่สร้างชื่อให้เธอสุดๆ คือบทผู้งมงายอักษรโม่ซานซานจากซีรีส์ Evernight สยบฟ้าเย้ยปฐพี ซึ่งบทนี้นะคะได้รับเสียงตอบรับจากแฟนๆ เป็นจำนวนมากทำให้ยวนปิงเยียนก้าวขึ้นมาเป็นนางเอกแถวหน้าของวงการ และรับบทเป็นนักแสดงนำหญิงแถวหน้าของวงการซีรีส์จีน และโด่งดังสุดๆ กับซีรีส์ปลดผนึกหัวใจหวนรัก ที่แสดงคู่กับเฉิงอี้ แต่ก็ต้องมาเจอมรสุมเรื่องการเลี่ยงจ่ายภาษี จนห่างหายจากวงการไป และต่อมาได้มีการพิสูจน์แล้วนะคะ ว่าหยวนปิงเหยียนเธอไม่มีความผิดอย่างที่กล่าวหา รอวันที่เธอจะหวนกลับคืนสู่วงการบันเทิงจีนอีกครั้ง โดยหยวนปิงเหยียนนะคะยังมีซีรีส์ที่ถ่ายทำเสร็จไปแล้วอย่างเรื่องพานพบอีกครายามบุปผาโปรยปลาย ที่เล่นคู่กับลิวซิวอี้รอออกอากาศอยู่นั่นเองค่ะหลี่อี้ถง หลี่อี้ถงเกิดเมื่อวันที่ 6 กันยายนปี 1990 อีกหนึ่งสาวมากความสามารถ จบการแสดงจากปักกิ่ง Dancing Academy ในปี 2015 เธอเคย cast งานซีรีส์อย่างเรื่องจูเหยียงกระบี่เทพสังหาร และคิดถึงคนงาม Song of Phoenix แต่ไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ได้รับบทใดๆเลยจากซีรีส์ทั้งสองเรื่อง และต่อมาในปลายปีเดียวกันนั่นเองค่ะยูเจิ้งโปรดิวเซอร์นักเขียนบท และผู้กำกับซีรีส์จีนชื่อดัง ซึ่งกำลังมีโครงการจะสร้างซีรีส์ Demon Girl ซีรีส์แนวแฟนตาซีแนวใหม่ และปรากฏว่าหลี่อี้ทงนะคะ เธอแสดงได้อย่างโดดเด่น เธอจึงได้เปิดตัวในวงการอย่างเป็นทางการจากซีรีส์เรื่องนี้ และในปีต่อมาหลี่อี้ถงยังได้รับบทนำในซีรีส์เรื่อง Just to You See เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกยุคปัจจุบันที่แสดงกับลู่อี้ แต่บทที่แจ้งเกิดให้เธอจนโด่งดังทั้งในจีนและต่างประเทศคือบทอึ้งยง ในซีรีส์กำลังภายในเรื่องมังกรหยกปี 2017 จากอมตะนิยายของกิมยง ซีรีส์เรื่องนี้ได้คะแนนรีวิวในเว็บโตปานสูงถึง 8.00 คะแนน นับว่าเป็นซีรีส์ชุดมังกรหยกอีกเวอร์ชันหนึ่ง ซึ่งได้รับความนิยมไม่แพ้เวอร์ชันปี 1983 เลยทีเดียวค่ะ ด้วยเหตุนี้ลีอี้ถงจึงนับได้ว่าเป็นไอคอนของอึ้งย้งหลังปี 2000 ที่แฟนๆ ต่างพากันจดจำ ตี๋หลีเล่อปา ตี๋หลีเล่อปาเกิดเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 1992 ชื่อของตี๋หลีเล่อปานั้นไม่ใช่ชื่อจริงของเธอนะคะ แต่เป็นคำเลียนเสียงในภาษาจีนจากคำว่าดิลบาดิมุลัสซึ่งเป็นชื่อจริงของเธอในภาษาอุยกูร์ค่ะ ตี๋หลีเล่อปาเป็นดาราจีนเชื้อสายอุยกูร์ที่มีความสวยงามมากอีกหนึ่งคน เธอเกิดที่เมืองอุรุมซี เขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ประเทศจีน ครอบครัวของเธอนั้นนะคะ เป็นนักแสดงนาฏศิลป์พื้นบ้านทำให้เล่อปาคุ้นเคยกับการแสดง การเต้นรำและการเล่นดนตรี เช่นเปียโนไวโอลินมาตั้งแต่เด็กๆ และเธอยังพูดได้หลายภาษาอีกด้วย ทั้งภาษาอุยกูร์ จีนกลาง อังกฤษ และเกาหลีอีกด้วย ต่อมาในปี 2010 เลอปาอายุได้ 18 ปี เธอก็ได้มีโอกาสแสดงซีรีส์เรื่องแรก อย่างเรื่องอนาฮาน เป็นซีรีส์ท้องถิ่นที่ฉายทางทีวีประจำมณฑลซินเจียง ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ดัดแปลงจากภาพยนตร์ชื่อเดียวกัน เรื่องราวของอนาฮาน หญิงสาวตัวเล็กๆ ในครอบครัวชาวนายากจน ด้วยบทของอนาฮานนี้เองทำให้เลอปาเริ่มเป็นที่รู้จักและถูกจับตามอง พอเห็นว่าอนาคตด้านการแสดงน่าจะสดใส เลอปาจึงเบนเข็มจากการเรียนดนตรีและเต้นรำมาเป็นเรียนการแสดงแทนค่ะ และต่อมาในปี 2014 ระหว่างที่เลอปาเรียนอยู่ที่ปี 2 ในเซี่ยงไฮ้ Theater Academy เธอก็ตกลงเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัด J-Walk Studio ของหยางมี่ เมื่อมีต้นสังกัดเป็นบริษัทใหญ่ ประกอบกับมีเจ้าแม่ในวงการอย่างหยางมี่คอยผลักดัน เลอปาก็มีผลงานตามมาไม่ขาดสาย ทั้งเริ่มจากเป็นนักแสดงสมทบและนักแสดงนำ ผลงานที่สร้างชื่อให้แฟนๆจดจำคือ มหัศจรรย์กระบี่เจ้าพิภพในปี 2013 และซีรีส์ชุดสามชาติสามภพทั้งสองภาค จีจิ้งอี จีจิ้งอีเกิดเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 1994 จีจิ้งอีคนนี้นะคะ เป็นนักแสดงและศิลปินชาวจีน บอกเลยว่าหากใครที่ได้ติดตามวงเกิร์ลกรุ๊ปในยุคนี้ จะต้องรู้จักเธออย่างแน่นอนค่ะ เพราะเธอเป็นหนึ่งในสมาชิกรุ่นที่ 2 ของวงไอดอลจีนอย่าง SNSD48 และนอกจากความสามารถการร้องเต้นของการเป็นไอดอลแล้ว เธอยังมีผลงานทางการเป็นนักแสดงนำในซีรีส์จีนอีกมากมาย และเคยโด่งดังในบทในตำนานอย่างไปซื่อเจิน นางพญางูขาวในปี 2019 และเป็นนางเอกยอดนิยมกับซีรีส์อีกหลายเรื่อง โจตงอี อีกหนึ่งนักแสดงตัวแม่ระดับท็อปๆของจีน คงต้องยกให้สาวคนนี้เลยอย่างโจตุงอี เธอเกิดเมื่อวันที่ 31 มกราคม ปี 1992 ใครที่อยู่สายดูซีรีส์จีนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาเธอกันสักเท่าไหร่นะคะ เพราะโจตงอีมักจะแสดงภาพยนตร์ซะมากกว่า และด้วยความสามารถต่างๆทำให้โจตงอีได้ขึ้นมาเป็นนางเอกระดับแนวหน้าของวงการบันเทิงจีน และล่าสุดในปี 2021 โจตงอีก็ได้มาแสดงนำซีรีส์จีนอย่างเรื่องตำนานรักเทพสองสวรรค์ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้มียอดชมสูงสุดในหลายๆ สัปดาห์ ขณะที่ซีรีส์กำลังออกอากาศเลยทีเดียว ด้วยความสามารถระดับท็อปของเธอ ว่ากันว่าเธอสามารถเรียกค่าตัวได้ถึง 109 ล้านเหรียญหรือประมาณ 491 ล้านบาทได้แบบสบายๆหยางจือ มาต่อกันที่นางเอกสาวสุดน่ารัก มองแล้วต้องหลงไหลอย่างหยางจือ นักแสดงสาวชาวจีน ที่หากย้อนกลับไปสมัยหยางจือยังเป็นเด็กนั้น เธอได้ฉายแววมาตั้งแต่เด็กๆเลยล่ะค่ะ อย่างการแสดงภาพยนตร์เรื่อง นางพญาจอมราชันเซียวซวงอีปิกในปี 2004 โดยหยางจือเกิดเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 1992 หยางจือก้าวเข้าสู่วงการจอเงินจากเรื่อง In Silence ในปี 2012 และได้รับรางวัลนักแสดงหน้าใหม่จากงาน Golden Pony Award ครั้งที่ 14 หยางจือเธอมีชื่อตอนเกิดจริงๆเลยนะคะก็คือหยางหนีอ้าวโดยหยางจือได้รับการจัดอันดับเป็น 100 ดาราจีนผู้ทรงอิทธิพลจากนิตยสารฟอร์บปี 2017 อยู่ในอันดับที่ 73 ปี 2019 อยู่ในอันดับที่ 24 ในปี 2020 เธอคนนี้นะคะมีผลงานเด่นๆออกมาอย่างต่อเนื่อง และถือว่าโด่งดังแทบจะทุกเรื่องเลยค่ะ จ้าวลู่ซือสาวน้อยสุดน่ารักที่แฟนๆชาวไทยต่างก็เอ็นดูและหลงรักอย่างจ้าวลู่ซือ นักแสดงและนักร้องสาวชาวจีน เธอเกิดเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 1998 และด้วยความสามารถที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง เล่นกีฬายิมนาสติก แถมยังเล่นดนตรีเป็นอีกด้วยทำให้จ้าวลู่ซือมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ บวกกับความสดใสน่ารักและฝีมือการแสดงที่พัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง และซีรีส์ผลงานของเธอแทบจะทุกเรื่อง สร้างกระแสฮอตฮิตโด่งดังได้ทั้งในจีนและทั่วโลกเลยก็ว่าได้ ลู่ซือเข้าสู่วงการบันเทิง ด้วยการเป็นพิธีกรในรายการวาไรตี้ฮั่วซิงชิงเป่าจู และในคศ 2017 ลู่ซือเปิดตัวบทบาทการแสดงด้วยการแสดงเป็นตัวละครรองในซีรีส์สูตรรักซินเดอเรลล่า ต่อมาในปี 2018 ลู่ซือรับบทเป็นหมาเซี่ยอินในเรื่ององค์หญิงสวมรอย ซึ่งเป็นการรับบทร้ายเรื่องแรกของลู่ซือ และต่อมาจุดเริ่มต้นที่ทำให้ลู่ซือเป็นที่รู้จักคือการเป็นนักแสดงนำเรื่องแรกในเรื่องฮ่องเต้ที่รัก โดยรับบทเป็นลู่เฟยเฟย ประกบคู่กับกูเจียเฉิง และเสี่ยวจ้าน เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่ทำให้เธอเป็นที่รู้จักมากขึ้น และยังได้รับรางวัลนักแสดงออนไลน์ที่มีศักยภาพในงานกูตัวอีกด้วย และโด่งดังสุดๆในเรื่องข้านี่แหละองค์หญิงสามที่เล่นประกบคู่กับติงอี้ซีซึ่งถือว่าสาวน้อยคนนี้ไม่ว่าจะเล่นคู่กับใคร ก็ได้กระแสเสียงตอบรับดีๆ จนถูกเรียกว่าลู่ซือผู้เคมีสาธารณะ เล่นคู่ใครจิ้นได้ทุกคน ไปลู่ไปลู่อีกหนึ่งนักแสดงสาวชาวจีนที่มีความสามารถพิเศษกว่าใครๆ ก็คือการใช้สายตาสื่ออารมณ์ ซึ่งจุดๆนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นๆของเธอเลยทีเดียว เพราะไม่ว่าจะแสดงเรื่องไหนก็ล้วนแล้วแต่ปัง ชวนให้ติดตามกันได้ทุกเรื่อง โดยไปลู่เกิดเมื่อวันที่ 23 กันยายน 1994 ไปลู่มีชื่อจริงว่าไปเมิ่งเหยียน เกิดในเมืองฉางโจวมณฑลเจียงซู เธอเป็นนักแสดงและนางแบบในจีนแผ่นดินใหญ่ ในเดือนกรกฎาคม 2016 ไปลู่ได้เป็นนักแสดงใน MV เพลง Message ของลู่ฮู่ และในเดือนกันยายน ไปลู่รับบทนักแสดงนำครั้งแรกในเรื่อง เจ้าเกิดศึกสวรรค์ลิขิต และถือเป็นการเข้าวงการแสดงอย่างเป็นทางการในปี 2017 ไปลู่ปรากฏตัวในละครย้อนยุคเรื่อง Untunnable Lover องค์หญิงสวมรอย กำกับโดยหลี่ฮุ่ยจู ซึ่งในบทนะคะ เธอแสดงถึง 2 บทบาท ทั้งบทแม่ทัพหญิงฮั่วเสวียน และบทเล่ออินอนุภรรยาในราชวงศ์ผู้โหดเหี้ยมอำมหิต และเจ้าเล่ห์เพทุบาย และไปลู่เริ่มเป็นที่รู้จักจากซีรีส์เรื่อง เจ้าเหยาลิขิตรักนางพญามารที่แสดงประกบคู่กับพระเอกหนุ่มซีขาย ทุกเรื่องที่เธอแสดงถือว่าโด่งดังแทบจะทุกเรื่อง และเรื่องล่าสุดที่สร้างชื่อเสียงสุดๆ กับซีรีส์เรื่อง จันทาอัสดงที่เล่นคู่กับพระเอกหนุ่มหลัวอินซี จนโด่งดังไปทั่วบ้านทั่วเมืองเซินเย่สาวน้อยร่างเล็กขวัญใจแฟนๆซีรีส์จีนแนวรักโรแมนติกสไตล์วัยรุ่น หลายๆ คนคงจะต้องนึกถึงเซินเย่ เธอเกิดเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 1997 เธอเป็นนักแสดงนักร้องและก็นางแบบชาวจีน ต่อมาเป็นที่รู้จักอย่างมากในปี 2017 ที่มาแจ้งเกิดจากซีรีส์เรื่อง A Love So Beautiful และโด่งดังเป็นอย่างมากในปี 2018 เมื่อเซินเย่ได้รับบทนำในซีรีส์ฮิตเรื่อง Meteor Garden รักใสๆหัวใจสีดวง จากการแสดงของเธอทำให้เซินเย่ได้รับรางวัลไปตู้ Entertainment Award สาขา Character of the Year และต่อมาในปี 2019 เธอได้แสดงนำในซีรีส์เรื่อง Anatomy ก็ทำให้เซินเย่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Best Actor ในงาน Golden Butterfly Network Film and Television Festival ซึ่งผลงานส่วนมากของเธอคนนี้ เรามักจะเห็นเธอในแนวซีรีส์ปัจจุบันซะมากกว่า และปิดท้ายกับสาวสวยคนนี้เฉิงเสี่ยว เฉิงเสี่ยวเกิดเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 1998 หรืออีกชื่อหนึ่งที่รู้จักคือซองโซ เฉิงเสี่ยวเป็นนักร้องชาวจีนที่อาศัยอยู่ในประเทศเกาหลีใต้ และเป็นที่รู้จักจากการเป็นสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปหญิงเกาหลีใต้และจีนในวง Comics Girl เฉิงเสี่ยวเข้าศึกษาในโรงเรียนศิลปะเซินเจิ้นและจบการศึกษาจากโรงเรียนศิลปะการแสดงโซล ภาควิชาการเต้นเชิงปฏิบัติ เฉิงเสี่ยวถูกเปิดตัวเป็นหนึ่งในสมาชิกของเกิร์ลกรุ๊ป Comics Girl และอยู่ใน unit แรกเลยคือ Wonder Unit ในปี 2015 และต่อมาเฉิงเสี่ยวเธอก็ได้มีผลงานซีรีส์ภาพยนตร์ตามมาอีกมากมาย และนี่คือ 10 ดาราสาวจีนที่เกิดในช่วงยุคหลังปี 1990 ที่แอดนำมาฝาก ซึ่งคิดว่าแฟนซีรีส์คงจะคุ้นหน้าคุ้นตาพวกเธอเป็นอย่างดี จริงๆ แล้วยังมีอีกหลายคนนะคะ ที่เกิดในช่วงปีคศนี้ ไว้แอดจะทำคลิปมาฝากกันอีก ถ้าชอบการรายงานข่าวอัปเดตวงการบันเทิงจีนจากแอด อย่าลืมกดติดตามช่อง KonLukNang SerieshuajaiJean กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางการติดตามข่าวสารคือทางเพจ Facebook KonLukNang SerieshuajaiJean สำหรับคลิปนี้แอดสวัสดีค่ะ